อาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะมาขา
สมมติว่านอนใช่ไหมพอตื่นขึ้นมาเนี่ยขยับตัวนี่มันจะหมุนเลยอะหมุนแบบบอกไม่ถูกอะมันทรมานอะว่างั้นนะเนาะ
จ้ะ อืม
รุนแรงวันนั้นอะจำได้ว่าอยู่คนเดียวด้วยตื่นขึ้นมามันก็หมุนพอหมุนทีนี้ปวดฉี่
ค่ะ
จะลุกจากเตียง
ค่ะ
ก็ลุกไม่ได้ก็คลานกลับตาหลับปรากฏว่าล้มตกเตียงอะ
ค่ะ
อีกโรคหนึ่งที่เป็นอยู่ตั้งแต่เด็กๆลมพิษอะแพ้อากาศพอตื่นเช้ามาจะเป็นผื่นคันเป็นแผ่นแผ่นแผ่น
ค่ะ อืม
คันจนแบบเกาจนเลือดออกช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยเป็นตั้งตลอด
อืม
กระปุกแรกมันก็จากที่มันเป็นถี่ๆนะมันก็ห่างขวดที่สองมันรู้สึกว่ามันไม่มีแล้วอะขวดที่สองหายนะ
ค่ะ แล้วอาการของลมพิษดีขึ้นด้วยไหมคะมา
โอ้หายเลยอะไม่ได้เป็นตั้งแต่นั้นมา
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์นะคะและวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะวันนี้นะคะมีลูกค้าถึงสองเคสเลยค่ะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนค่ะใครที่กำลังเป็นอาการของโรคบ้านหมุนอยู่นะคะหยุดและฟังคลิปนี้นะคะให้จบเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปพบกับลูกค้ากันเลยค่ะตามมาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณแม่กันเลยนะคะว่าที่ผ่านมานะคะอาการเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าคุณแม่นะคะไม่ได้หายจากอาการบ้านหมุนอย่างเดียวนะคะเพราะว่าอุ๊บเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าเองดีกว่านะคะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะช่วยแนะนำตัวนะคะชื่ออายุแล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะคุณแม่คะ
ค่ะก็แม่ชื่ออัมพวันเวหามะนะคะเป็นมุสลิมค่ะอายุก็หกสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
อาชีพก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วอายุเยอะแล้วแต่ว่าทำจิตอาสาจิตอาสาก็มีที่ที่ทำอยู่ก็มีกาชาดพอสวแล้วก็อสม
ค่ะ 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 ค่ะถ้าเวลาจะเรียกคุณแม่เนี่ยเอ่อมุสลิมอะไรเขาจะเรียกว่ามะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะมะขาถามหน่อยค่ะว่ามะมีอาการของโรคบ้านหมุนมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนั้นเป็นมาเกือบปีนะ
ค่ะอาการมันจะเป็นยังไงบ้างคะมะขา
สมมติว่านอนใช่ไหมพอตื่นขึ้นมาเนี่ยขยับตัวนี่มันจะหมุนเลยอ่ะมันจะหมุนแบบหมุนแบบบอกไม่ถูกอ่ะมันทรมานอ่ะว่างั้นนะเนาะเราขยับตัวนิด
จ้ะ อืม อือฮึ
มันก็หมุน
ค่ะ
มันจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วม้าบอกว่ามะเป็นจิตอาสาทีนี้มันก็ต้องออกไปทำอะไรไม่ได้เลยสิ
มันก็ไม่ได้ว่าเป็นตลอดนะ
ค่ะ
ก็พอเรากินยามันก็ดีขึ้น
อือฮึ
มันเป็นเพราะอะไรถึงมันเป็นอีกก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
นะคะ
แต่ม้าก็มีการไปพบแพทย์ไปหาคุณหมอ
ใช่ค่ะหาหมอ
มันมีเหตุการณ์ไหนไหมคะมะที่บอกว่าโอ้โหมันมันรุนแรงฉันไม่ไหวแล้ว
รุนแรงวันนั้นอ่ะจำได้ว่าอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ลูกไม่อยู่
ค่ะ
ตื่นขึ้นมามันก็หมุนพอหมุนทีนี้ปวดฉี่
ค่ะ
จะลุกจากเตียง
ค่ะ
ก็ลุกไม่ได้ก็คลานกลับตาหลับปรากฏว่าล้มตกเตียงอ่ะก็ฉี่ราดตรงนั้นแหละค่ะลูกไม่อยู่ไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกลูกก็อยู่คนละบ้านแต่ว่า
ค่ะ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ไว้ติดตัวไงคะก็เลยก็เลยแบบล้มสักระยะหนึ่งก็คลำคลำหายาดมยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็คลายก็ก็ค่อยไป
ก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะก็ดีขึ้นแล้วก็คลำหาโทรศัพท์ก็โทรหาลูก
อืม
ลืมตาพบดูด้วยหลับหลับหลับลืมไม่ได้เลยมันหมุนมันหมุนแบบ
อืม
ความรู้สึกว่าตาเราเนี่ยหมุน
ค่ะ
ลูกตาหมุนอะ
นะคะ สภาพจิตใจของม้าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะม้าขากับโรคที่เราเป็นโรคบ้านหมุนเนี่ยอืม
ทรมานไม่อยากเป็นเลยค่ะอ่า
คิดว่าต้องเป็นไปตลอดไหมคะตอนนั้น เพราะว่าเราทานยาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นอีกอะไรเงี้ย
น่าจะ น่าจะเหมือนกับโรคอีกโรคหนึ่งที่เป็นอยู่ตั้งแต่เด็กๆลมพิษอะแพ้อากาศใช่แพ้อากาศพอตื่นเช้ามาจะเป็นผื่นคันเป็นแผ่นแผ่นแผ่นแต่พอเรามีแสงแดดใช่ไหมมันก็หาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยเป็นตั้งตลอด
อืม นะคะ แล้วมันถึงจุดไหนคะมะที่มะแบบทนไม่ไหวแล้ว ฉันต้องหาอาหารเสริมมาดูแลร่างกายแล้ว
พอดีลูกก็ได้ดูคลิปอะไรต่างๆกับอาหารเสริมเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้จัดการเรื่องนี้ให้ก็ลูกบอกว่าเออเนี่ยเขาจะซื้อยาให้แม่เนาะ
ค่ะ
เป็นอาหารเสริมแต่ว่าเขาก็เรียกว่ายาเนาะเนาะ
ค่ะ แล้วมะเปิดใจให้อาหารเสริมไหมคะตอนแรกหรือว่าไม่ได้เปิดใจให้อาหารเสริม
ไม่อะเพราะว่าไม่เชื่อแล้วก็อย่างต้องแพงด้วยไงต้องกินเรื่อยๆแล้วก็มันใช้เงินเยอะอะเนาะแต่ถ้ามันหายขาดก็ดีอะนะแต่ว่ากลัวไม่หายไงหมดเงินก็เยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่แต่ถ้าเรารักษากับโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายตังค์ไง
อ่า ค่ะ
ถูกไหมเบิกเบิกได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ทีนี้พอลูกสั่งมาให้ทานแล้ว ครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกคะมะคะ
สามเลย
สามเลยนะคะ
ค่ะลูก
แล้วมะทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้สึกว่าเอออาการบ้านหมุนของฉันมันดีขึ้น
กระปุกแรกมันก็จากที่มันเป็นถี่ถี่นะวันสองวันครั้งอะไรอย่างงี้มันก็ห่างห่างอะเนาะมันก็ห่างกินกินเข้าไปหมดขวดที่สองมันรู้สึกว่ามันไม่มีแล้วอะแต่ว่าน้องน้องที่แนะนำอะอ่าแอดมินนั้นเขาบอกว่าให้กินให้หมดต่อเนื่องเลยแล้วจะหายขาดขวดที่สองหายนะ
จ้ะ อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เออกินให้หมดดีกว่าไม่อยากเป็นละมันทรมานเนาะเออก็เลยกินหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คืออาการไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะเหมือนหมานี่นะไม่ได้เป็นในหน้าอะไรเนาะ
เออ ค่ะ
อยากจะบอกแบบความจริงคือมันถึงว่ายาเขาดีจริงๆอ่ะดีจริงแล้วก็บางคนก็บอกว่าเออเขาจ้างมาให้พูดใช่ไหมเออไม่ใช่ไม่ใช่เลยค่ะไม่มีใครจ้างค่ะ
เออ <laughs> อา ค่ะ
จริงๆก็บอกนะบอกให้เพื่อนที่เป็นอ่ะเราก็อยากให้เขาหายเหมือนเราใช่ไหมทรมานอ่ะแต่ว่าบางคนเขาก็ยังไม่เปิดใจเหมือนเราแรกๆอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือคนรอบตัวมะมีมีอาการบ้านหมุนเยอะอย่างเงี้ยเหรอคะ
อยากให้ลอง มีค่ะมีมีมีพักพวกหลายคนแต่ว่ามาบอกก็เขาแบบยังอะเนาะยังไม่เปิดใจอะเนาะ
อืม อืม ค่ะ แล้วอาการของลมพิษดีขึ้นด้วยไหมคะมะ
โอ้หายเลยอ่ะไม่ได้เป็นตั้งแต่นั้นมาเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตอนเช้าในเดือนนึงอ่ะเป็นสามครั้งอ่ะพออากาศเย็นนั้นมันจะเป็นมันจะเป็นผื่นเต็มแล้วก็คันแบบคันจนแบบเกาจนเลือดออกอ่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอเที่ยงพอประมาณพอดวงอาทิตย์ขึ้นพอมีแสงแดดน่าจะหาย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแม่ก็ไม่รู้นะนี่เพิ่งมาถาม ว่าเกี่ยวกับยานี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ น่าจะเกี่ยวกับ Balance UCore ค่ะ เพราะว่า Balance UCore ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องลมพิษเรื่องบ้านหมุนเนี่ยก็จะหายได้แน่นอน
อืมดีมาก
เอางี้ดีกว่า อยากจะให้มะช่วยฝากคนที่เขาผ่านมาดูคลิปนี้ เผื่อว่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเขา เผื่อเขาอยากจะหาทางออก สำหรับใครที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะ รวมไปถึงอาการของโรคลมพิษนะคะ ที่หาข้อมูลอยู่นะคะ อยากให้มะช่วยฝากหน่อยค่ะ
ก็อยากจะบอกบุญอะนะว่างั้นเถอะนะเพราะว่าเราหาย เราหายแล้วก็อยากจะให้คนที่เป็นรู้เลยว่าโรคนี้มันทรมาน แล้วก็โรคลมพิษก็ทรมาน ทรมานจริงๆอ่ะทรมานมันไม่ได้เจ็บแต่มันคันไงก็อยากจะให้คนที่มีอาการไม่ว่าจะบ้านหมุนหรือลมพิษที่แม่เป็นอ่ะลองอันนี้เลย
ทานตัว UCore เนาะ
ยา ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าดีจริงๆ
มาค่ะถามอีกข้อนึงค่ะว่าราคาแพงไหมคะเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
โอ้ไม่แพงเลยค่ะ ไม่แพงเลยมันหายขาดอะแพงกว่านั้นหมาก็ซื้อคนที่ดูคลิปนี้ขอให้มั่นใจเลยยาเขาดีจริงๆแล้วนอนหลับสบายด้วยนะ
ใช่
หลับสบาย
ค่ะลูกค้าเกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าทาน UCore แล้วหลับ
หลับสนิท หลับแบบหลับลึกอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะบอกยังไงว่ามันหลับแบบมีความสุขตื่นเช้ามาสดชื่นอีกอย่างก็ไม่มีลมพิษแล้วก็สบายไง
อ๋อ ค่ะเต็มสิบคะแนนมะให้ Balance UCore กี่คะแนน
โอ้สิบเลยค่ะ
อ่า
สิบคะแนนจริงๆค่ะ
นะคะ
สุดยอดค่ะเนี่ย
มีมีร้อยมะก็คงให้ร้อยนะคะโอเคค่ะก็ขอบคุณมะมากเลยนะคะที่ให้
อ่ะ
Balance UCore ดูแลสุขภาพนะคะวันนี้นะคะทางบริษัท Balance Brand ก็เลยเอา Balance UCore นะคะมามอบให้มะอีกสามกระปุกเลยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ก็
สำหรับใครนะคะที่กำลังหาทางออกนะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านหมุนนะคะหรือว่าลมพิษนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนที่ Balance UCore นะคะสามารถดูแลสุขภาพคุณได้นะคะเพราะ Balance UCore นะคะมีอย.แล้วก็มีฮาลาลนะคะศาสนาอิสลามสามารถทานได้เลยนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาฝากกันนะคะก็อย่าลืมติดตามได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็มะนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดีดีหลายเรื่องเลยตอนนี้จากที่มีโรคประจำตัวก็ดี
ค่ะ อืมค่ะ
ที่บ้านหมุนลมพิษอะไรหายหมดแล้วตอนนี้ตั้งแต่นู่นเลยหายตั้งแต่นู่นพี่ก็เพิ่งรู้จากน้องที่มาถ่ายเนี่ยว่าลมพิษช่วยได้ด้วยแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลมพิษไม่เป็นแล้วอ่ะตั้งแต่เป็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ ค่ะ อ๋อลมพิษช่วยได้ค่ะหนูก็แจ้งไปเมื่อก่อนว่า
เป็นตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเลยนะเป็นนานแล้วเป็นตั้งแต่นู่นอายุน้อยๆอ่ะ
อ๋อลม อ๋อค่ะตัวนี้ช่วยลมพิษไซนัสไมเกรนก็ได้หมดเลยค่ะภูมิแพ้ลมพิษนะคะ
อืม ช่วยได้จริงยาเขาดีจริงค่ะขอบคุณมากที่ได้รู้จักกับยานี้ <laughs> ทำให้พี่หายสองโรค
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พี่จะแนะนำก็แนะนำอยู่นะเพราะว่ายาเขาดีพี่ก็เลยไม่กล้าที่จะแนะนำเพื่อนๆอ่ะคนที่มีอาการแต่ว่าเพื่อนเพื่อนพี่ก็เป็นกันหลายคนไงแนะนำเพราะว่าถ้าไม่ไม่ดีพี่ไม่กล้าแนะนำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> กลัวเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ได้ยินคุณพี่
ดีดีจริงจริงๆช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยพี่จะเป็นเลยเป็นเป็นทุกวันเลยทรมานเกาจนแบบว่าเป็นแผลหมดอ่ะกินตัวนี้ตัวเดียวก็ไปแล้วยิงนกตัวนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้นกสองตัวเลย
ค่ะ